บางสิ่งกำลังพุ่งตรงมาหาคุณ สิ่งนั้นคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ อะไรที่กำลังพุ่งตรงมาหาคุณ ขอไพ่บอกที ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 6เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 7ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่รักอิสระอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด หรือตอนนี้อาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะ โสดเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายหัวใจคุณ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจ ผิดหวัง มีน้ำตานะคะ แต่ก็ไม่อยากจะจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ พยายามจะพาตัวเองนะคะ ไปในทิศทางใหม่ มีความเข้มแข็งมากขึ้น มีความชัดเจน มีความเด็ดขาดมากขึ้นนั่นเอง แม้ว่าภายในหัวใจจะยังคงเจ็บปวดเสียใจ รู้สึกหวั่นไหว มีน้ำตา แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ พร้อมที่จะเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรที่กำลังพุ่งตรงมาหาคุณนะคะ อะไรที่กำลังพุ่งตรงมาหาคุณ 5ดาบ คนที่ทะเลาะกับคุณก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งดีๆ การเริ่มต้นใหม่มาแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การพูดคุย การปรับใจนะคะ การปรึกษาหันหน้ามาพูดมาคุยกัน การเปิดเผยความรู้สึก การแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นเจ้าของหัวใจก็ได้นะคะ ความหวงแหน ความห่วงใย การมีกันและกันนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้ คบกับใครคุยกับใครอยู่แล้วก็มีเรื่องราวที่ เขาทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจผิดหวังกับเขา ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่ใจว่าจะไปด้วยกันได้ไหม อาจจะมีการนิ่งเงียบจากกันไปแล้ว พลังงานของเดอะฟูลให้อิสระต่อกันและกันได้เริ่มต้นใหม่ คุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งแม้ว่าภายในใจจะยังคงอ่อนแออยู่ก็ตามนะคะ สิ่งที่จะพุ่งตรงมาหาคุณก็คือคนที่ทะเลาะกับคุณก่อนหน้านี้ คนที่ทำให้คุณยอมวางดาบแล้วก็เดินหนีออกไปไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาจะมาหาคุณแบบที่คุณไม่คาดฝันไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมานะคะ มาแล้วก็คือมาพูดคุยมาเปิดใจ มาสารภาพบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาพูดมาคุยมาเคลียร์ ในเรื่องราวที่ไม่เข้าใจในปัญหาประเด็นนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเอง มาเพื่อเคลียร์ใจนะคะ คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณ คุณจะได้พบได้เจอกับเขาแน่ๆนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณมีการเงียบหายจากกันไป คุณอาจจะเป็นคนเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ เงียบหายจากกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในช่วงนี้ คนที่จะพุ่งตรงมาหาคุณแบบคุณก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมา ก็คือคนคนนั้นนั่นเองนะคะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไงอีกนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจที่เป็นอยู่ในตอนนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงนะคะ10ดาบไม่มีอะไรที่จะเจ็บปวดไปมากกว่านี้แล้ว ความเสมอต้นความเสมอปลายนะคะ ความเชี่ยวชาญ การตั้งอกตั้งใจนะคะ The Hermit นะคะ แก้ไขปัญหานะคะ มองเห็นทางสว่าง มุ่งมั่นนะคะ มุมานะ เอาจริงเอาจัง ใจร้อน เดทนะคะ การเคลียร์ใจ การแก้ไขปัญหา การจบสิ้นปัญหานั่นเองนะคะ สิ่งที่จะพุ่งตรงมาหาคุณก็คือคนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณก่อนหน้านี้นั่นเอง มาเพื่อเปิดใจ มาเพื่อเคลียร์ใจ มาเพื่อพูดคุยแก้ไขปัญหานะคะ หลังจากที่ได้พูดคุยได้เคลียร์ใจกันก็มีเกณฑ์ว่าสิ่งที่ทำร้ายหัวใจของคุณนะคะ จะหมดสิ้นไป จบสิ้นความเจ็บปวดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ พลังงานของคุณนะคะ10ดาบกับเดทเหมือนว่าคุณไม่อยากไปต่อกับเขาแล้วนะคะ เคลียร์ใจแก้ไขปัญหาแยกย้ายทางใครทางมัน คุณมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกแล้วนั่นเองนะคะ The Hermit เนาะถือตะเกียงนะคะ ตะเกียงส่องแสงนำทางทางสว่างของคุณก็คือการเดินตามลำพัง คุณมีความสุขดี ชีวิตของคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานั่นเองนะคะ คนที่จะพุ่งตรงมาคุณอาจจะพุ่งตรงมาเพื่อขอโอกาสจากคุณ แต่ว่าเหมือนคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณสามารถเดินได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยลำแข้งของคุณเอง คุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ จบความคลาคาซัง จบความเจ็บปวดนี้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปบนเส้นทางของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนพลังงานของคนที่ move on แล้วนะคะ คนใหม่เท่านั้น บ้านใหม่เท่านั้น ไม่รีโนเวท ไม่กลับคืนมาหาคนเดิมแล้วนะคะ